สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูพินนะคะ ก่อนจะเรียนหลักภาษาเราต้องมาอ่านหนังสือกันก่อนนะลูก หยิบหนังสือวรรณกรรมและวรรณคดีเล่มสีเขียวขึ้นมา เปิดไปที่หน้า 8 กันนะคะ อ่านตามครูพินนะ เจ้าเนื้อละมุนเอ่ยเก็บดอกพิกุลบานเย็น เก็บมาร้อยกรองให้แม่ทองข้าเล่น เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอ่ยเจ้าเนื้ออ่อนเอ่ยอ้อนแม่จะกินนมแม่อุ้มเจ้าออกชม กินนมแล้วนอนเปลเอ่ยนะคะ เด็กๆไปอ่านต่อจากครูพินอีกสักรอบนะคะ เป็นการทบทวนเรามาต่อกันที่หน้า 9 เลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 กล่อมน้องนอน แม่ของฉันนั้นใจดี ฉันเป็นพี่มีน้องชายดูรูปภาพนะน่ารักมากเลยนะคะ แม่รักลูกทั้งใจกาย ลูกหญิงชายรักแม่เช่นกัน ยามลูกนอนก่อนหลับนั้น ลูกสุขสันต์ฟังแม่ร้องเพลง เด็กๆไปอ่านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ชวนคุณพ่อคุณแม่อ่านหนังสืออ่านก่อนนอนก็ได้ อย่างน้อยวันละหนึ่งหน้า เพื่อเป็นการทบทวนการอ่านนะคะเด็กๆนะสำหรับ เด็กๆที่อ่านแล้วนะคะ ก็ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
เรื่อง นกกระสา กับหมาจิ้งจอก
แหมอากาศวันนี้ช่างดีเสียจริงๆ ต้องออกไปตีกอล์ฟซะหน่อย แต่เอ๊ะ ชักหิวแล้วสิ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย นั่นไง เจ้าปลาตัวน้อย มาเป็นอาหารของข้าซะดีๆ มา จับยากจับเย็นเสียจริงๆ
เจ้าหมาป่าใจร้าย เจ้าหมาป่าใจร้าย
เจ้าพวกปลา อย่ามาว่าข้านะ เดี๋ยวข้าจับกินให้หมดบึงเลย แหม น่าจะแวะซื้อแหมาหว่าน จะกวาดให้เกลี้ยงเลย นี่แน่ เสร็จข้าละ จะกินให้หมดเลย ช่างอร่อยเสียจริงๆ เนื้อปลาสดๆ เจ้าปลาตัวนี้ใหญ่ดีจริงๆ มาให้ข้ากินซะดีๆ โอ้ย ก้างปลาติดคอข้า โอ้ย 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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย
หมาจิ้งจอกจอมตะกละ กินปลาตัวใหญ่เข้าไป จนก้างติดคอ เอาออกไม่ได้
เอ๋นั่นเสียงหมาจิ้งจอกนี่นา เกิดอะไรขึ้นนะ เดินไปดูซะหน่อย นั่นไง เป็นอะไรจ๊ะพ่อรูปหล่อ
เจ้านกกระสา ช่วยข้าด้วยก้างปลาติดคอข้า ข้าทรมานเหลือเกิน ใจจะขาดแล้ว
เจ้าหมาจิ้งจอกขอให้นกกระสาช่วยดึงก้างออกให้ และสัญญาว่าจะให้รางวัลตอบแทนอย่างงาม
ถ้าเจ้าช่วยข้า ข้าสัญญาว่าข้าจะให้รางวัลเจ้าอย่างงาม
รางวัล จริงเหรอจ๊ะ พ่อรูปหล่อ เดี๋ยวน้องจะช่วยพี่ให้เต็มที่เลยจ้ะ ไหนไหนก้างอยู่ไหนนะ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นี่ไงจ๊ะ น้องเจอแล้ว ก้างชิ้นเบ้อเร่อเลย
เออนั่นแหละ เอาออกมาเลย แสบคอเสียจริงๆ
พ่อรูปหล่อ ไหนล่ะรางวัลของข้า เจ้าสัญญาว่า ถ้าข้าช่วยเจ้า เจ้าจะให้รางวัลแก่ข้าเป็นอย่างงาม
ชิชะ เจ้านกกระสา ตอนที่เจ้ายื่นหัวเข้ามาในปากของข้า ข้าก็อุตส่าห์ไว้ชีวิต ไม่งับหัวของเจ้า นี่ยังไม่ถือว่าเป็นรางวัลอันล้ำค่าอีกเหรอ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่มีสัจจะในหมู่คนพาล
หลังจากเด็กๆฟังนิทานจบแล้วหยิบหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยเล่มนี้ขึ้นมานะคะเราไปช่วยกันตอบคำถามจากนิทานที่เราฟังกันเลยจ้าข้อที่1เกิดอะไรขึ้นกับสุนัขจิ้งจอกคะลูก ก้างติดคอใครเป็นผู้ช่วยสุนัขจิ้งจอกคะเด็กๆนกกระสาสุนัขจิ้งจอกทำอย่างไรเมื่อได้รับการช่วยเหลือ ทวงบุญคุณนะคะสุนัขจิ้งจอกตัวนี้มีนิสัยอย่างไรคะเด็กๆจอมเจ้าเล่ห์นะคะเป็นสุนัขจิ้งจอกที่นิสัยไม่ดีนะคะต่อไปเราดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไปเลยนะคะให้เด็กเติมสระอะนะคะแล้วฝึกอ่านนะคะเช่นคำว่ากระชอนตะกร้าตะหลิว กระทะนะคะให้เด็กทำเองนะลูกหน้าต่อไปนะคะเติมคำที่มีสระอะน้องเปิดอะไรลูก เปิด อะไรเสียงดัง เปิดประตูนะคะฉันชอบรับประทานอะไรคะมะม่วงและ อะไรลูกมะละกอแม่ครัวซื้ออะไรคะ ฟักทองและ คะน้าไปทำอาหารเรามาสรุปความเข้าใจเกี่ยวกับสระอะเลยสระอะเป็นสระเสียงสั้นเขียนไว้ ไหนคะข้างหลังพยัญชนะต้นเมื่อมีตัวสะกดจะใช้รูปเป็นรูปไม้หันอากาศเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยครูพินฝากไว้เท่านี้นะเราจะมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ